ถามความรู้สึกบ่าวลาวไทบ้านก่อน เป็นอะไร งามอยู่บ่ งามอยู่เนาะใหญ่อยู่เนาะ แต่ต้องรอ แต่ต้องรอให้กระเจ้าแบบเปิดเรียบร้อยก่อน สบายดีสวัสดีนะพี่น้องเออกลับมาพบกันแล้วกับช่องบ่าวลาวบ้านนานะ ตอนนี้เราก็อยู่สถานีอ่า สวนจตุจักรเนาะเอ่อ สถานีสวนจตุจักร เราก็สิไปสถานีบางซื่อเนาะไปถ่ายบางซื่อ ตอนแรกนะเราก็ถ่ายริมคลองอยู่เนาะ ถ่ายริมคลองเสร็จอ่าแล้วก็ พอถ่ายริมคลองเสร็จ เข้าหัวลำโพงแต่ว่ามันยุ่งยากหลายจดโน่นจดนี่เนาะเราก็เลยแบบนั่งรถเมล์สายยี่สิบเก้ามาลงสวนจตุจักรลงรถไฟฟ้าใต้ดินนำ บางซื่อเอาเพื่อประหยัดเงิน แล้วก็บ่าวลาวเพิ่นก็ยังบ่เคยนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินคือกันนะ เออพอนั่งใต้ดินเสร็จแล้วก็เราก็สิกลับมา สวนจตุจักรคือเก่าเพื่อขึ้นไป สถานีรถไฟฟ้า ลอยฟ้าเนาะนั่งฟรีเนาะพาบ่าวลาว พาบ่าวลาวเพิ่นไปนั่งเนาะเพิ่นยังบ่เคยนั่งเนาะพี่น้องบ่าวลาวไทบ้านเนาะ เราก็เลยสิพาไปนั่งฟรีเอา เพราะว่า เพิ่นยังบ่เคยนั่งโอเค รถไฟฟ้ามาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอยู่สถานีบางซื่อ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอด สถานีบางซื่อรถไฟฟ้าใต้ดินเราก็สิขึ้นไปเบิ่ง สถานีบางซื่อ รถไอ้ไฟรางข้างบนเนาะนี่ มากับบ่าวลาวไทบ้านนั่นแหละ เขามารีวิวนี่สิมาถ่ายเบิ่งอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเคยเห็นแต่แบบผ่านๆนะ ก็เลยแบบสิมาถ่ายเบิ่งแบบโอ้ใกล้กระเจ้าก็ใกล้สิเปิดแล้วเนาะ ปีหน้ามันก็จะเปิดนะเออปีหกสี่ อันนี้หกสาม นี่โอ้โคตรโล่ง บ่เคยมานี่จักเทื่อเลย โคตรโล่งเลยอยู่นี่ดูดิพี่น้อง ว้า โคตรโล่งเลยขนาดข้างล่างดูดิ โอ้สุดยอดเลย
สิบสองกรกฎาคม
ว้าโคตรโล่งเลย โคตรใหญ่อะบ่เคยมาจักเทื่อ โอเคเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน นี่ บ่าวลาวไทบ้าน โอ้โคตรใหญ่เลยข้างล่าง ข้างบนน่ะแฮ่งใหญ่ เดี๋ยวก็สิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน ไป ก่อนจะเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวนำเด้อ เราก็พาไปรีวิวเรือไฟฟ้าเปิดใหม่เนาะ อยู่สถานีหัวลำโพง ที่แรกเขาว่าสินั่งรถไฟรางอะไรมาแต่ว่า มันก็วุ่นวายมันก็แบบอ่าหลายๆอย่างเนาะ เราก็เลยแบบ บ่ได้นั่งก็เลยนั่งรถเมล์สายยี่สิบเก้ามาแทน มาลงสวนจตุจักรแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา คันเราสินั่งมาจากหัวลำโพงมันปัจจันมันเบิดหลายเนาะเสียแพง สามสี่สิบบาทพวกเราก็เลยแบบ มานั่งอยู่นี่เอาดีกว่า แค่แบบสิบเก้าบาทเองเนาะพี่น้องโอเค ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างบน ไป โอ้ นี่ ดู ก่อนเราจะขึ้นข้างบนเราสิถ่ายดูมาฝั่งนี้ ดู โคตรกว้างเอ้ยขอโทษขออภัยนำนะพี่น้อง <laughs> อ๋อใหญ่ขนาดเลยแบบใหญ่มากๆเลยเนาะพี่น้องนี่ ดูทางมา แต่บ่ฮู้ว่าเพลงที่ลิขสิทธิ์หรือบ่นี่ เส้นทางไปโอ้ยใหญ่ขนาดเลย โอเคไปเจอกันข้างบน นี่รถไฟรางออกแล้ว อ๋อเราก็ขึ้นมาสถานีบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้เขาเจ้าปิดแล้วเนี่ย รถไฟตัวนั้นออกแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟบางซื่อนะ นี่ข้างหน้าพวก โคตรใหญ่เอ้ยใหญ่มากเลยนะพี่น้อง อืมบักใหญ่เลย
ท่านที่มารอรับแยกของท่านขบวนรถเร็วสุไหงโกลกหนึ่งเจ็ดสอง
ใกล้สิแล้วล่ะ แต่เราก็คือสิแบบบ่ได้รีวิวมารีวิวตอนเขาเจ้าเปิดให้เบิ่งนั่นเนาะ
จะถึงบางซื่อโดยประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา รถด่วนพิเศษสุไหงโกลกสามแปดจะถึงบางซื่อ
นี่
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
แบบใหญ่มาก
ด่วนพิเศษทักษิณารัฐสามสองจากหาดใหญ่
อืม คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
สิบสองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
นี่แต่รู้สึกก็จะเปิดไฟแล้วข้างบน นี่ สถานีบางซื่อ แต่ก็จะเปิดปีหกสี่เนาะพี่น้องถ้าก็คือสิบ่ได้มารีวิวแล้ว อีก สองสาม เดือนถ้าก็คือสิกลับบ้านแล้วไปเดี๋ยวพาข้ามไปเบิ่งฝั่งนู้น นี่เราก็ น่าจะถ่ายแต่แค่บรรยากาศในนอกให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีรั้วกั้นนะโอ้โหรอบเลย สุดเล่งเลยก็เจ้าบ่น่าจะให้เข้านะ เออเดี๋ยวเราก็ ถ่ายแบบ ข้างนอกข้างนอกให้เบิ่งแทนนั่นก็แล้วกันเนาะนี่ ชอบบรรยากาศ ก็เจ้าก็กำลังสร้างแต่เปิดไฟในข้างในใกล้สิแล้ว น่าจะเป็นสถานีอีกที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะพี่น้อง แบบ ก็เจ้าสร้างแบบอื้อหือ สุดยอดเลยเนาะ โคตรแบบเฮ้ย เป็นหยังคือมักเว้าคำนี้วะ นี่เขาก็อาจจะแบบ ถ่ายให้เบิ่งแต่แค่แบบบรรยากาศข้างนอกเนาะ ก็บ่ได้เข้าไปข้างในเนาะ นี่คนมารอขึ้นรถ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 ไฟเนาะ สถานีบางซื่อ แบบใหญ่อลังการแต่เราก็คือสิบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า เราก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ นี่ ตอนมาถ่าย รู้สึกว่าตอนมาตอนนั้นเนาะ รู้สึกว่ามาตอนนั้นก็ตอนยังสร้างบ่แล้วเลยถนนอยู่นี่เนาะ ยังสร้างแบบบ่ทันแล้วเลยแบบ ยังเป็นไอ้ทางแดงอยู่ ตอนนี้ก็เจ้าก็เริ่มเห็นแล้วนะ อืม แล้วแล้วข้างหน้ามันก็สิมีแบบรถวิ่งแล้วเนาะ เออตอนนั้นยังบ่ทันมียังบ่ทันแล้วเลยตอนเรามาสุดน่ะ แต่ก็เจ้าบ่ให้ย่างเข้าใกล้มั้งก็เจ้าก็รู้ว่าเราก็ถ่ายได้แค่ส่ำนี้แหละ นี่ให้เบิ่งแค่บรรยากาศข้างนอกก็พอแล้วพี่น้อง ต้องรอติดตามช่อง ช่องบ่าวลาวไทบ้านเนาะเพราะว่าเพิ่นน่าจะอยู่ได้โดน จนเขาเจ้าเปิดนะฮะแต่ตอนเขาเจ้าเปิดอาจจะบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง นี่ โอ้ ถือว่าแบบ สวยงามอลังการเลยทีเดียวนะ ขนาดเบิ่งข้างนอกเบิ่งจั่งซี้ก็ยังว่างามมานี่ งามขนาดเนาะสุดยอดเลยอะ แต่เข้าไปข้างในคือสิใหญ่ขนาดเนาะ โอ้ ตอนบ่าวลาวขี่รถอ่าไปหมอชิตเนาะกลับบ้านสุดไหนเลี้ยวมาเขาเจ้าสร้างเขาเจ้าว่าบ่าวลาวคิดเขาเจ้าว่าบ่าวลาวคิดว่าโอ้เขาเจ้าสร้างหยังอันนี้คือมันใหญ่แท้หาก็มารู้ว่าเขาเจ้าสร้างสถานีรถไฟบางซื่อเนาะ เออ ช่วงนั้นมีแต่ขี่รถไฟลอยฟ้าเอ้ยรถแท็กซี่เนาะมามันสิผ่านเด้เส้นข้างบนนะทางด่วนนะมันสิเลี้ยวเห็นเนาะ มาแบบเลี้ยวข้างบนน่ะแบบโอ้ใหญ่ขนาดเลย อืม คักๆๆสุดยอดเลย แต่เราก็สิบ่พาย่างเนาะเพราะว่าภาพเรามันสั่นแรง เชื่อ เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งได้แค่ข้างนอก โอเค นี่ตัวนี้ก็ รถไฟรางมาแล้ว สถานีกลางอ่ะ สถสถานีกลางบางซื่อนี่ ว้าว ไปแล้ว ที่แรกเขาก็ว่าสินั่งอันนี้มาแต่ว่า แต่เจ้ากองนู่นกองนี่มันยุ่งยากหลายเขาก็เลยบ่ได้นั่งมาเนาะ อืม ไปแล้ว ชวบไปแล้วครับ มันขี้ขี้นี่เขาก็สิพาเข้าข้างใน <laughs> นี่ที่แรกเขาก็ว่าสินั่งมาแต่ว่าเขาเจ้ากรอกหลายโพดเขาก็เลยบ่เข้าบ่าวลาวเพิ่นไปถามเขาเจ้าแล้วว่าเขาเจ้าให้เข้าไปถ่ายอยู่พุ่นได้เนาะ ก็เลยสิตามเพิ่นไปไป นี่ ทีนี้ก็เขาเจ้าก็ก่อสร้างเส้นทางข้างบนอยู่ อืม เขาก็เขาก็บ่อยากเข้าไปเนาะเขาเจ้ากำลังเฮ็ดแบบงานเวียกงานเขาเจ้าอยู่เนาะพี่น้อง เก็บแค่บรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งซื่อๆเพราะว่า บ่าวลาวก็มาเก็บบรรยากาศซื่อๆเพราะว่าบ่าวลาวก็สิกลับบ้านละ อีก สองสาม เดือนก็เลยแบบ มาถ่ายเก็บบรรยากาศไว้เนาะ เพราะว่าตอนบ่เขาเจ้าเปิดบ่าวลาวน่าจะบ่ได้อยู่แบบมาถ่ายจังซี่นะ ก็เลยแบบเก็บแค่เอาบรรยากาศข้างนอกดูข้างบน สุดยอดอืม ก็มีแบบใหญ่ขนาดนั้นเลยพอ เราก็ เก็บแค่ข้างหน้ามันก็พอเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะเปิดเต็มที่บ่าวลาวอาจจะแบบได้มาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ แต่ก็บ่ได้อยู่ตอนแบบที่ว่าเขาเจ้าเปิดนะเราก็สิกลับก่อน ก็บ่แน่คือกันจะอยู่หรืออาจจะกลับก็ยังบ่รู้นะรอเบิ่งก่อนอีกสองเดือน โอ้ไป โอเค นี่ข้างมันเถอะ อันนี้ก็ข้างในเนาะเขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอยู่ ก่อสร้างอยู่ โอ้ตัวนี้ก็ใกล้สิแล้วแหละ ข้างบนก็ก็ยังกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ นี่เราก็เก็บบรรยากาศข้างนอกซื่อเนาะพี่น้องเราก็บ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในเนาะ รอ อย่างนี้แหละ แบบเราก็บ่อยากเข้าไปแบบนั้นเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาแค่แบบ คร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งนี่อาจจะมีหลายช่องนั่นแหละก็จะมาถ่ายมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เราก็เอาแค่ บรรยากาศภายในข้างนอกให้เบิ่งว่า งามส่ำใดใหญ่ส่ำใดเนาะ นี่ โอ้ นี่ คือว่าแบบทั้งใหญ่ทั้งงามอะอลังการเลยเลยทีเดียว โอ้ โอเคนะพี่น้อง ของเราไทบ้านก็ถ่ายอยู่ฝั่งว่ะ ไป นี่ นี่อันนี้ก็เขาเจ้าก็กำลังพักเที่ยงกันเนาะก่อสร้างกันนะพวกเขาก็บ่จะเข้าไปรบกวนนะพี่น้อง เธอไปแบบอื้อหือสะพานลอยนี่แบบ สุดยอด เอ้เนาะพี่น้องตอนนี้ครับก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ ก็บ่าวลาวไทบ้าน ถามความรู้สึกบ่าวลาวไทบ้านก่อน เป็นอะไรงามอยู่บ่ งามอยู่เนาะใหญ่อยู่เนาะ แต่ต้องรอ แต่ต้องรอให้กระเจ้าแบบเปิดเรียบร้อยก่อนก่อนจะมาเนาะนี่เนาะพี่น้อง คือแบบใหญ่มากเลยแบบอลังการงานสร้าง เลยทีเดียว นี่ เราก็กำลังสิกลับละ อ๋อ ถือว่าแบบใหญ่ขนาด ต้องรอให้เขาเจ้าเปิดเนาะเราจั่งมาแบบได้เต็มที่เนาะ นี่เอาแค่เบิ่งข้างนอกก็พอเนาะพี่น้อง โอ้
แค่เห็นด้านนอกก็ยังอันนี้นะ
เออเห็นแค่นี้ก็ยังว่างามสวยแล้ว สวยนะบ่แม่นสวยนะ โอเค เดี๋ยวกลับแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาเดี๋ยวไปเจอกันอยู่รถไฟฟ้าใต้ดินนางกลับต่อ โอเคนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอด รถไฟฟ้าใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็กำลังสิย่างลง รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะบ่ม่วนเอ้ย เอ่อบ่ บ่ลาวไทบ้าน เราก็สิลง
ตอนนี้ก็น่าสิลงรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน
เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินจะสินั่งไปสวนจตุจักรต่อ อืม
โอ้ยนกคือดังแท้สุด
เราก็กำลังสิย่าง เมื่อยแรงแต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะพี่น้อง กินแต่น้ำโค้กกับไอ้น้ำเปล่านี่แต่เช้ามานี่ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ แม่นบ่
อ่าสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงโอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวบ้านนานำนะคลิปนี้ก็